สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการสนทนาสถาปัตย์ทาง @Design Channel ครับรายการของเรานะครับออกอากาศทุกวันจันทร์นะครับตั้งแต่เวลา 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาเป็นประจำทุกๆวันนะครับเราก็ได้นำเชิญหรือว่าเรียนเชิญสถาปนิก ทุกรุ่นทุกวัยจากรั้ว มหาวิทยาลัยทุกสถาบันนะครับมาร่วมสนทนากันนะครับและวันนี้เราได้ สถาปนิกมือดีครับจากรั้วมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับนั่งอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับคุณณัฐพงษ์เพียรเฉลงเอกครับสวัสดีครับน้องเอกครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกน้องเอกนะครับนะฮะ
ยินดีครับผม
นะฮะง่ายดีนะครับน้องเอกน่าจะเป็นรุ่นน้องพี่หลายปี
ครับ ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
เข้าเรียนที่ศิลปากรปีไหนครับ
เข้าตอนช่วงปี39 ครับช่วง
ปี 39 โอ้ช่วงนั้นพี่ไม่มีงานทำนะ <laughs> ช่วงนั้นต้องหลายบริษัทอย่างนี้หยุดกันไป
crisis พอดีครับ <laughs> ใช่ใช่ใช่ครับ
เป็นอาทิตย์เลย
อ่าใช่ครับ
เดือนหนึ่งทำอาจจะครึ่งเดือนอะไรอย่างนี้นะฮะช่วงนั้นงานน้อยนะครับ
อ่าใช่ครับ ใช่แล้วก็มีรุ่นพี่โดน lay off ว่างงานกันเยอะ <laughs> ก็ยอมเลือกที่จะเรียน
เยอะ เยอะนะฮะแต่ว่าน้องก็ เลือกที่จะเรียนคณะนี้นะ
ครับ ครับผม
เอ๊ะมันมีแรงบันดาลใจอย่างไรถึงเข้ามาเรียนที่ศิลปากร
อืมก็ ตอน
ฮะ
ตอนที่เรียนมปลายนะครับก็รู้สึกว่า
ม.ปลาย ฮะ
ตัวเองชอบ
ทางด้านนี้วาดรูปขีดเขียน
วาดรูปแล้วก็อาจจะมีชอบเป็นคนที่คิดมีไอเดียอะไรแปลกๆใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับครับ
แล้วก็ได้มีโอกาสมาติวที่ศิลปากรพอดี
อ๋อเลยฮะ
ก็เหมือนเป็น เป็นแรงบันดาลใจใช่
มีรุ่นพี่ติวเตอร์ให้
ใช่ใช่ครับ
ครับ
ก็เหมือนเป็นการ เพาะบ่มเราแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราอยากเข้าที่นี่
ให้เรา เลยครับ
เราก็เลือกไว้อันดับหนึ่งเลย
อันดับหนึ่งเลยไม่เลือกจุฬา
ใช่ฮะ ก็
เลือกอันดับจุฬาอันดับสอง
อาจจะ อาจจะสูงเกินไปสำหรับเรา
<laughs> เลยฮะแต่ว่าผมว่าจริงๆนะ
<laughs> พูดอย่างนี้ครับ
คุณนี่ผมว่าคงมีความสามารถมากก็สอบเข้าได้
ครับ ครับ
คณะสถาปัตย์
ใช่ครับ
ศิลปากรนะฮะสถาปัตย์เลยไหมครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับสถาปัตย์เลยครับ
นะครับก็เรียนอยู่ที่ศิลปากร
5 ปี
5 ปีเต็ม
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วช่วงนั้นจบออกมาก็ มันก็ยังไม่พ้นวิกฤตสักเท่าไหร่เราก็คิดว่า
ยังอยู่ ห่างๆอยู่
ใช่ครับเราก็คิดว่าโอเคหาทางทำไปด้วยเป็นฟรีแลนซ์แล้วก็เรียนต่อด้วยดีกว่า
นะครับ
ก็เหมือนเป็นลูกหม้อทางศิลปากรอยู่แล้วก็สนิทกับอาจารย์อะไรก็
ครับ ก็เลยเรียนต่อ
เรียนต่อเลย
ปริญญาโท
ปริญญาโทใช่ครับ
ที่ศิลปากร
ใช่ครับ
เหมือนกันแต่ทีนี้ไปเรียนทางด้านสาขาอะไร
ครับใช่ครับ คือตอนนั้นเนี่ย
ฮะ
เป็นเหมือน รุ่นทดลองดีกว่าคือรุ่นแรกเลยที่
หนูทดลองเป็นหนูทดลองนะครับ
เหมือนหนูทดลองครับก็คืออาจารย์เขาเปิดหลักสูตรเขาเรียกว่า conceptual design
Conceptual Design
ใช่ครับคือ
คือเกี่ยวกับเรื่องแนวความคิดอย่างเดียว
ใช่เน้นไปที่แนวความคิดว่าเราจะเอามา combine กับงานสถาปัตย์ยังไงแล้วก็ให้มันค่อนข้างที่จะมีแนวคิดที่มันแปลกใหม่ออกไปนะครับ
อย่างไรอืม อืมครับก็เลยเลือกเรียน ปริญญาตรี5ปี
ใช่ครับ
ปริญญาโทอีกกี่ปีครับตอนนั้น
จริงๆหลักสูตรมา2ปีแต่เราขอ
2 ปี
advance ไปนิดนึงเป็น 3ปี
อา เราเรียนให้แน่น
<laughs> ใช่ครับ
3ปีนะครับ เออก็ถือว่าอยู่ในสถานการศึกษาที่ อยู่ในศิลปากรนั้นนานหลายปีทีเดียวนะฮะก็ประมาณ7-8ปี
ใช่ครับ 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 7-8ปีใช่ครับ
ถึงจะได้นะฮะ คือคุ้นเคยกับบริเวณด้าน
ก็
พระบรมราชวังนั้นเป็นอย่างดี
ใช่ก็ซึมซับ
นะฮะ
ไปทุกวันทุกวันนะครับเรื่องศิลปะ
ทุกวันนะฮะ <laughs> ผมว่ารุ่นพี่ศิลปากรนี่เขาบ้าๆบอๆดีนะ
อ่า
นะมีอะไรที่เป็นตัวของตัวเองมาก
ก็เห็นด้วยครับ
นะครับ <laughs> คือส่วนว่ามีเป็นคนที่มีลักษณะพิเศษ
<laughs> ใช่ใช่ครับ
นะครับ ครับอยู่ที่ ตอนเรียนปริญญาตรีนี่ทำ thesis อะไร
ตอนเรียนปริญญาตรีใช่ไหมครับ
อา เออตอนนั้นยังเด็กๆอยู่
คือตอนนั้นเหมือนยังเด็กๆคือก็มีความมี
ครับ
power ต้องใหญ่ต้อง grand ต้องอะไรเงี้ย
อาใจใหญ่
เราก็ ใช่ครับแบบเราก็นี่เลยครับ
นะฮะ อา
พิพิธภัณฑ์เรือรบ
พิพิธภัณฑ์เรือรบ
<laughs> ใช่ครับแบบสเกลใหญ่
เรือรบหลวงที่สัตหีบเนี่ยครับอืม
ใช่ใช่ครับต้องไป study นะครับว่า
อา
เรืออันไหนที่ใช้การได้อยู่อันไหนจมไปแล้วอันไหนจมแล้วกู้ขึ้นมาอะไรเงี้ยก็ได้ความรู้ค่อนข้างเยอะ
อา ครับ อา นะ
คือ เห็นอะไรแปลกๆเยอะนะครับไปขอแบบพิมพ์เขียว
ครับ อา
เรือที่แบบโดนฝรั่งเศสยิง
ยิงอืม
แล้วก็ เราได้แบบตัวที่เป็นพิมพ์เขียวจริงๆมาเนี่ย
มาเลยใช่ไหมอืมๆๆครับๆๆๆโอ้อย่างงี้ก็ไอ้หอนี่มันต้องใหญ่มากนะ
แต่ว่าขอก๊อปปี้ไว้แล้วก็ส่งคืนนะครับ ไม่ได้ลักขโมยมา ใหญ่ครับ
มันต้อง take long span แบบมหากาพย์อืม
ใช่แล้วก็เป็นสไตล์แบบ
อืม
deconstruction เลยก็คือเป็น
อืม
explode แบบ building เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
building แล้วก็อันนี้ต้องติดทะเลหน่อยไหมผมว่านะถ้ามีเรือ
site context ของ site เนี่ยผมเลือกที่ตรงป้อมพระจุลเลยครับ
อืม ป้อมพระจุลเลย
ใช่ครับคือ
แม่มันมาก
แถวแถวที่โดนเรือฝรั่งเศสยิง
<laughs> ยิงเลยนะ
ล่มนะครับครับ
อืมคือเป็นจุดที่
ใช่ครับ
ถือว่าเป็น มีเป้าหมายดี
ใช่ใช่มี context มี
นะฮะตรงนั้นนะครับมีคอนเทนต์ดีนะครับแล้วก็แต่ว่าพอมาปริญญาโทนี่เห็นบอกว่าทำวิทยานิพนธ์นี่แตกต่างกับปริญญาตรีอย่างสิ้นเชิง
ครับ ใช่ครับพอ
นะฮะ
เราได้เรียนเนี่ยเราก็เริ่มค้นหาตัวเองว่าเออ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแบบไหนในตัวเราอะไรนะครับ
อืมครับ
เราก็เลือกที่จะ เราก็ชอบในงานไทยแต่ว่างานไทยเนี่ย
อืม
บางคนคิดว่ามันจะต้องเป็นหลังคาจั่วมีชานมีอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าทำไมมันไม่หาแนวคิดที่มัน
ต้องเป็นเรือนไทย ไทยจ๋าๆอืม
ตอบโจทย์ในยุคนี้
อืม
ที่มันเป็นแนวความคิดไทย แต่ว่าในรูปลักษณ์ภายเปลือกภายนอกเนี่ยมันอาจจะดูไม่ได้เป็นไทยเลยก็ได้อะไรเงี้ยนะ
เออ ครับ อืม
เราจึงสนใจตรงนี้เราก็เลือกที่จะทำ thesis เรื่อง
เรือนไทย
เรือนไทย
เรือนไทยแต่ว่าไม่ใช่ไทยโบราณ
ใน ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไทยจัดๆแต่เป็นไทย
ในปี
ในปี
2002 ปีนั้นที่ผมทำนะครับ
ปี 2002
ใช่ครับ
เหรอแจ๋วไหมในความคิดของเรา
ผมว่าก็
ทำได้ดี
ทำได้
นะฮะ
ออกมาค่อนข้างพอใจนะครับ เพราะว่า
คุณไป study ปุ๊บปุ๊บหลายที่เลยอืม
ใช่ครับก็จะมีไป
อืม
ลง research ที่
ฮะ
อยุธยา
ครับ
คือความภูมิใจนี่คือมันเหมือนกับว่าแนวคิดเนี่ยมันมาจากรากเหง้าความเป็นตัวตนของเราเอง
อืมอืม
แล้วค่อยๆผลิตเป็น process กระบวนการทางสถาปัตย์ออกมาจนสุดท้าย
ครับ
Final Product เนี่ย
อืม
บางคนอาจจะดูว่ามันไม่เป็นไทยแต่จริงๆมันมีกลิ่นอายของความเป็นไทยในความรู้สึก
ไม่เป็นไทยเลยใช่ไหม ครับ
นะครับ เพราะว่ารากเหง้ามันมาจากความเป็นไทย
อืม อืม
นะครับ
อย่างน้อยจิตวิญญาณตรงนั้นน่ะถ้าเราดึงมาอยู่นะ
ใช่ครับ
อันนี้ผมว่าฝรั่งทำได้ดีนะ
ใช่ใช่
ฝรั่งใครที่ไม่รู้เรื่องไทยเลย
ใช่ครับ
แล้วมาเสพตรงเนี้ย
ใช่ครับ
นะเขาจะสนใจอย่างแรง
ใช่ครับ
นะครับเออก็ทำได้แตกต่างกันนะครับ คือหลังจากที่เรียนจบหรือว่าช่วงเรียนจบ
ครับ
ใหม่ๆเนี่ยก็รู้สึกว่าไปหางานทำ
ใช่ครับก็ลุยมาทุกอย่างครับทั้งรับงานทั้งอะไรก็เป็นฟรีแลนซ์ทุกอย่างครับ
สเปซสปาเหมือนกันนะฮะ <laughs> ครับ อ่า ทำบูธทำเบิร์ดทำป้ายทำอะไรเงี้ย
ทำบูธ ทำ ก็กราฟิกเราก็ทำหมด เพราะว่าเรารู้สึกว่า
ครับ
มันก็เป็นความรู้ที่เราต้องสั่งสมไว้
อ่า ครับ
เพื่อที่จะเตรียมจะทำงานในออฟฟิศ
ออฟฟิศ
ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ แล้วจุดที่เป็นจุดพลิกผันให้น้องเอกเนี่ยเริ่มมาเปิดบริษัท Gooseberry Design
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
Gooseberry
ครับ
นี่อันนี้แปลว่าอะไรฮะ Gooseberry
Gooseberry เนี่ยมัน
G O O S
ครับ
E R
คือจริงๆ Gooseberry เนี่ย
เออ Gooseberry
มันมาจากผลไม้
อืม
มันแปลว่าผลไม้รสเปรี้ยว
อืม รสเปรี้ยว
นะครับ
อืมครับ
ครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ไอชื่อบริษัทเนี่ยมันมีที่มา
อ่า
มันมี story นะครับแบบอาจจะเป็นแบบโจ๊กนิดนึงนะฮะ
ครับ <laughs> เล่าให้ฟังได้มัน
คือเดิมเนี่ย เมื่อตอนเรียนเนี่ยผมก็
<laughs> อ่า
ไปเลี้ยงสุนัขอยู่
อ๋อเลี้ยงหมา
ชอบเป็นคนชอบสุนัขมาก
อ่า ครับครับ
แล้วก็มีความใฝ่ฝันว่าเราอยากจะมีคอกสุนัขเป็น breed ประกวดมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม อืมคุณจะเพาะพันธุ์สุนัขขายประกวด
ใช่ ประกวดเน้นไปทางประกวดมากกว่าก็มีแบบแบ่งให้เพื่อนบ้างอะไรบ้างนะครับก็
ส่งประกวดอืมครับ ครับ
เราซื้อหมามาตัวหนึ่งก็
ฮะ
มันชื่อมะยม
มะยม
มะยมนี่ภาษาอังกฤษมันชื่อ Star Gooseberry
<laughs> อ๋อ
Star Gooseberry
สตาร์กูสเบอรี่อืม
ใช่ แล้วพอเราวันหนึ่งเราจะเปิดออฟฟิศเนี่ย
ครับ
อันนั้นแล้ว Star Gooseberry นี่คือจดเป็น Kennel Club ของ Thailand ด้วยนะครับมี
เหรอ
license อยู่
เออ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 
ของเรามี license นะครับ ในคอกสุนัข
ครับครับ
<laughs> แล้วก็
ฮะ
เราบอกชื่อบริษัทเนี่ยก็เอาใกล้ๆนี่แหละคือ
อ่า
Gooseberry Design แล้วกัน
โอเค
มันก็มีที่มา แล้วก็ความหมายมันก็
มีฮะ ฮะ
เปรี้ยวๆดีแบบ
เปรี้ยวๆจี๊ดจ๊าดดี
จี๊ดจ๊าดสีก็
จ๊าด
ส้มๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมครับ
ก็ดูได้โอเค
ก็ได้เปิดบริษัท Gooseberry Design มาถึงวันนี้เนี่ยเป็นเวลาสักกี่ปีแล้วครับ
ครับ ปีนี้เข้าปีที่ 6 นะครับที่เราเปิดมาครับ
เข้าปีที่ 6 ครับ
ก็
ฮะ
นานพอสมควร
นานพอสมควร
ครับ
งานส่วนใหญ่เป็นประเภทไหนครับฮะ
คืองานของ Gooseberry เนี่ยคือจะเน้นเลยนะครับว่าเป็นงานพวก residential ก็คือประเภท
อ่า บ้านพักอาศัย
บ้าน พักอาศัยคอนโด
ที่พักอืม
โรงแรม นะครับ
อ่า
แล้วก็รีสอร์ท ครับ
อ่าแสดงว่า Gooseberry เนี่ยถนัดทางด้านนี้
ใช่ใช่ครับตรง
นะครับ เอาละครับก็ นี่เป็นการคุยกันเบื้องต้นนะครับถึงชีวิตความเป็นมาของคุณณัฐพงศ์นะครับว่าจบจากศิลปากรแล้วก็มีเส้นทางในการทำงานอย่างไรช่วงหน้านะครับเรามาดูผลงานของน้องนะฮะผลงานสวยมากครับพักสักครู่ครับ
ได้ครับ